ปรึกษาและสนทนาธรรม หัวข้อที่ 98 จะละกิเลสได้อย่างไร
พระพุทธเจ้าสอนว่า คนที่ยังมีกิเลสเป็นเชื้ออยู่ แม้การทรมานตนด้วยการย่างตนโดยวนผ่านเพลิง ด้วยการทรมานตัวเองด้วยวิธีการต่างๆก็ไม่สามารถที่จะทำเขาให้หมดกิเลสไปได้ แต่กิเลสมันจะหมดไปด้วยเหตุผล เราจะรู้เหตุผลก็ต้องค้นคิดพิจารณา เมื่อเราค้นคิดพิจารณาจิตมันรู้เหตุรู้ผลว่าทุกข์เกิดจากไหนสุขเกิดจากอะไร ทำอย่างนี้มันเป็นทุกข์ไหมทำอย่างนั้นมันสุขไหมอะไรทำนองนี้มันรู้เหตุรู้ผลมันแล้ว มันก็ปล่อยวางไปเอง ถ้าหากเรายังไม่รู้จริงเห็นจริงแล้ว เราจะไปละอย่างไรมันก็ละไม่ได้หรอกกิเลส อาตมาขอยืนยันว่ากิเลสไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปละเอาได้ กิเลสที่ละได้คือละการไม่ทำละการไม่พูด แต่ความรู้สึกทางใจเนี่ยตั้งใจละเอาไม่ได้ ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองพิจารณาดูจิตของตัวเองก็แล้วกัน การละกิเลสทางกายก็คือศีลห้าข้อ ปฏิบัติตามศีล ในข้อที่จะละเมิดด้วยกาย เช่นการฆ่าการลักการประพฤติผิดในการดื่มกิน สุราเมรัย งดเว้นจากการทำสี่ข้อนี้ เป็นอันละกิเลสทางกาย เว้นจากพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ถ้าเรางดเว้นเป็นการละกิเลสทางวาจา ละได้แต่กายกับวาจา แต่ส่วนใจนี่ต้องอาศัยอบรมศีลสมาธิปัญญาให้มีกำลังกล้า ถึงขนาดประชุมพร้อมลงเป็นองค์อริยมรรค ความประชุมพร้อมขององค์อริยมรรคซึ่งเกิดจากศีลสมาธิปัญญานี่ ตัวที่เด่นชัดที่สุดก็คือสติ เราภาวนาจุดมุ่งเพื่อให้เรามีสติอย่างเดียว แม้ว่าเราจะรู้อะไรมากมายแต่เพียงใดก็ตามแต่สติยังหย่อนสติยังบกพร่องอยู่ มันก็ยังไกลต่อความสำเร็จ ถ้ามีสติ สัมปชัญญะพร้อม จนกลายเป็นมหาสติซึ่งเรียกว่ามหาสติปัฏฐาน นั่นแหละจึงจะเกิดมีการประชุมพร้อมแห่งอริยมรรค ภายในจิตของเรา ในเมื่อจิตมีสติสัมปชัญญะมีอริยมรรคประชุมพร้อม ศีลสมาธิปัญญามันก็เป็นเจตสิก ฝังแน่นอยู่ในจิตจิตเป็นศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญารวมลงเป็นหนึ่งเป็นตัวจิตเอง ทีนี้เมื่อจิตเป็นศีลสมาธิปัญญาโดยธรรมชาติของศีลสมาธิปัญญาแล้ว มันเป็นสิ่งที่ บริสุทธิ์สะอาดไม่มีกิเลส แล้วจิตของเราก็จะ ปฏิวัติตัวคือกลับสภาพเป็นความไม่มีกิเลส